สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องของการใช้ Brush ใน Photoshop นะครับ Brush เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ซึ่งใช้ ทั่วไปนะครับ ใช้ทั้งในการวาดลงสีลงไป หรือว่าจะใช้ในการ retouch เช่น พวก Healing Brush นะครับ หรือว่า Clone Stamp พวกอะไรพวกนี้มันคือการใช้ต้องใช้ Brush หมด ซึ่งวิธีการควบคุม Brush เนี่ย ถ้าเกิดเรารู้จักดี มันจะทำให้ช่วยให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ ปรับขนาดได้ทันใจนะครับ ก็เรามาดูเรื่องของ Brush กันนิดนึงนะครับ basic เลย basic สุดๆเลยนะครับ Brush คือตัวนี้นะครับ Brush เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ตัวพู่กันเนี่ยนะครับคือ Brush นะครับ ก็ เราจะกดตัวนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเกิดเรามีคีย์บอร์ด shortcut นะครับ ก็กดตัว B boy นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเมาส์ไปวางอย่างนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่า Brush tool เนี่ยมันคือตัว B นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดตัว B บนคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Brush นะครับ ซึ่ง Brush ตัวเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็บางคนเนี่ยก็จะใช้คีย์บอร์ดคือตัวปีกกานะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆตัว P เนี่ยกดปีกกาปิดเนี่ยก็จะขยายนะครับปิดก็ เปิดมันก็จะลดนะครับ แต่ Brush เนี่ยมันมีคุณสมบัติอยู่ 2 อย่างคือขนาดและก็ความคมของมันนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมคลิกไปเนี่ยตรงเนี้ยความคมมันไม่มีมันเป็นความฟุ้งเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดจะนั่งมาปรับขนาด Brush ก็อาจจะต้องมาปรับที่อื่น ซึ่งมันก็ลำบากนะครับ อาจจะต้องเข้าไปปรับตรงนี้ นะครับ เนี่ยไปปรับตรงนี้ แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูความฟุ้งความคมของมันตัวนี้ ซึ่งลำบากนะครับ แบบนี้มันมองไม่เห็นอ่ะเราต้องมานั่งปรับตรงนี้ทุกทีเนี่ย มันไม่ work เนาะ ก็อยากจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวิธีซึ่ง เราสามารถเห็นทั้งความขนาดของมัน เนี่ยเห็นทั้งขนาดนะครับ เห็นทั้งความฟุ้ง เห็นก่อนที่เราจะลงมือทำงาน ก็เราจะมีคีย์บอร์ด shortcut นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบน Windows ให้กดปุ่ม Alternate แล้วก็คลิกขวา นะครับ เนี่ยพอ Alternate คลิกขวานะครับ คุณจะเห็นเลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าขนาดของมันขนาดเท่าไหร่ แล้วความฟุ้งมันเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราลากขึ้นไปนะครับ ความฟุ้งจะยิ่งเยอะ ถ้าเกิดเราลากลงมาเนี่ย ความ hardness เป็น100เนี่ย มันคือปัดคมกริบเลยอย่างเงี้ย ผมคลิกอย่างเงี้ย ขอบจะคมกริบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ผม alternate คลิกขวา <coughs> แล้วลากขึ้น นี่นะครับ ผมก็จะเห็นความฟุ้งของมันเลย ไอ้ตรงวงสีแดงๆเนี่ยนะครับ คือขนาด Brush จริงๆของมัน ซึ่งเราจะสามารถปรับ ถ้าเลื่อนมาทางซ้าย มันก็จะเล็กลง เลื่อนขวาก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ เนี่ย ซึ่งเราทำให้เราสามารถจะเห็นขนาด Brush จริงๆของเราได้ นะครับ ว่ามันขนาดเล็กใหญ่ฟุ้งแค่ไหน นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมปรับนึกอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วผมจิ้มปึ๊กอย่างเงี้ย ผมจะรู้แล้วว่าเอาขนาดมันเท่านี้เนาะ แล้วความฟุ้งมีเท่านี้ นะครับคือเราเห็นก่อนที่เราจะใช้ทำงานไง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ brush มันเป็นสีขาวดำแบบนี้ คือเป็นค่า default นะครับคือค่าเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เรากดตัว D dog บนคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ แต่เกิดว่าถ้าเกิดเราอยากได้สี ขึ้นมานะครับ เราสามารถไปจิ้มตรงนี้ก็ได้จิ้มตรงนี้แล้วก็เลือก panel สีขึ้นมาแบบนี้นะครับเลือก panel สีเลือกสีในนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเลือกสีอะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้สี ในรูปนะครับอย่างเช่นผมอยากได้สี background มาทาที่ตาอย่างเงี้ย ผมก็ใช้กด alternate เมื่อกี้เรา alternate คลิกขวาเพื่อปรับขนาด brush ใช่ไหม ตอนนี้เรา alternate เฉยๆแล้วเราคลิกไปที่สีอย่างเช่นผมอยากได้สีน้ำเงินตรงพื้นเนี่ยมาทำเป็น ทาตาเขานะครับอย่างเงี้ย ผมก็สามารถจะ กด brush อย่างนี้นะครับแล้วผมก็ alternate คลิกขวาใช่ไหมปรับความฟุ้ง เนี่ยปรับความฟุ้งอย่างนี้แล้วผมก็ปรับขนาด brush แล้วผมก็มาทาตาเขา แบบนี้ ก็ได้ แล้วผมก็เปลี่ยน blend mode เป็น color เห็นไหมหรือเป็น multiply หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำได้เห็นไหมครับ ผมสามารถจะเปลี่ยนอย่างเงี้ย ผมสามารถจะมาเปลี่ยนแล้วก็ ปรับขนาด brush แล้วก็ ปรับ opacity ได้เห็นไหม ผมก็จะสามารถทาตาเขาได้ละ เนี่ยครับ มันสะดวกกว่านะครับในการที่เราจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยผมปรับขนาด brush เล็กๆนะครับ opacity นี่คือความ เดี๋ยวเอาไว้พูด opacity กับ flow อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยผมก็มาทาอย่างเงี้ย ผมก็สามารถจะ ลงสีที่ตาเขาได้ละเห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าเกิดเรามาทำร่วมกับการใช้การ ใช้มาร์กหรือว่าการใช้การ ทำขอบเขตของมันอีกทีหนึ่งก็จะทำให้ทำงานได้ดีขึ้น ขอโทษนะครับก็หวังว่า จะทำให้เราสามารถควบคุม brush ได้ดีขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เอาไว้ถ้าเกิดมี อะไรอยากรู้สงสัยเขียนถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะครับคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆคือตอนนี้เอาจริงเอาจังละ นะครับ ถ้าเกิดถ้าใครยัง เผลอแวะเข้ามาหรือว่าเห็นน่าสนใจแล้วเข้ามาแล้วคิดว่ามีประโยชน์อยากรู้อะไรมากขึ้นกดติดตามไว้ได้นะครับกด subscribe ไว้ได้นะครับก็หวังว่าคนจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะครับจะพยายามมาบ่อยๆ มาถี่เลยล่ะคราวนี้จะมาแบบทุกวันหรือวันเว้นวันอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ